ประวัติศาสตร์กีฬาตะกร้อของประเทศไทย เขียนโดยนายปิยศักดิ์ มุทาลัย เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าห้าศูนย์ ประวัติตะกร้อลอดห่วง ปีพ.ศ. สองสี่เจ็ดศูนย์ โดยหลวงมงคลแมน ชื่อเดิมนายสังบูรณสิริ เป็นผู้ริเริ่มวิธีการเล่นตะกร้อลอดห่วง และเป็นผู้คิดประดิษฐ์ห่วงชัยตะกร้อขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งเดิมห่วงชัยตะกร้อเรียงติดกันลงมามีสามห่วง แต่ละห่วงมีความกว้างไม่เท่ากัน กล่าวคือ ห่วงบนเป็นห่วงเล็ก ห่วงกลางจะกว้างกว่าห่วงบน และห่วงล่างสุดมีความกว้างกว่าทุกห่วง เรียกว่าห่วงใหญ่ ต่อมาได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปทรงของห่วงชัยเป็นสามเส้าติดกัน โดยทั้งสามห่วงสามด้านมีความกว้างเท่ากัน ดังที่ใช้ทำการแข่งขันในปัจจุบัน ตอนที่ห้า ตะกร้อติด หรือติดตะกร้อตามร่างกาย